อ่ะขออีกรอบครับคุณแม่
ถ้าฉันสามารถย้อนเวลากลับไปเลี้ยงลูกได้ใหม่ ฉันจะทำให้เขาภูมิใจในคุณค่าของตัวเองให้มาก ๆ จะเลิกเปรียบเทียบเขากับคนอื่น ๆ จะหาโอกาสชื่นชมเขามากกว่าที่จะวิจารณ์หรือต่อว่า จะให้กำลังใจเขาไม่ซ้ำเติมเมื่อเขาทำผิดพลาด ฉันจะมีเวลาให้เขามากขึ้น ลดงานหรือข้ออ้างต่างๆให้น้อยลง จะกอดเขาทุกวันเพื่อบอกเขารู้ว่าฉันรักเขา รับฟังเขาให้มากขึ้น พยายามที่จะได้ยินมากกว่าเพียงได้ฟังในสิ่งที่เขาอยากจะพูดคุยความในใจกับฉัน ฉันจะไม่ผลักดันหรือคาดหวังให้เขาต้องมาเติมความฝันที่ฉันเองก็ยังเติมให้กับตัวเองไม่ได้ จะไม่นำความรักของฉันมาเป็นเงื่อนไขบีบบังคับให้เขาต้องมาเป็นคนที่ฉันต้องการกำหนดให้เขาเป็น และฉันจะบอกให้เขารู้ว่าไม่ว่าเขาจะเป็นเช่นไร ฉันก็จะรักเขาอย่างที่เขาเป็น
โอเคเราว่าเลยครับ รู้สึก ดีไหมครับ อ่านแล้วรู้สึกดี คือถ้าเกิดเราทำอย่างนี้ได้ลูกเราเก่งแน่นอน และเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาพูดกันว่า เฮ้ย มันจริง ๆ หรือเปล่า ว่า ว่าไอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกถ้าหลังหลังจากเราปรับพฤติกรรม คือถ้าเกิดพฤติกรรมเราเสียไปแล้วก็มานั่งอ่านใหม่